สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับที่หกนะฮะ พฤศจิกายนครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันครับ เวลานะ บ่ายหนึ่งห้าสิบนาทีนะครับ ก็อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์ บี เอ็ม โฟล์ควอลโว่เป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างปืนนะครับ ก็สาระดีน่ารู้นะเกี่ยวกับรถยุโรปครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ท่านไหนที่ใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะวันนี้เราพูดถึงกระป๋องพักน้ำครับ นี่ฮะ นะครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะท่านไหนที่ชอบดูแลรถด้วยตนเอง แล้วก็เปิดฝากระป๋องพักน้ำตรวจเช็คน้ำบ่อยๆนะครับ ก็ให้ระวังนะ บางจุดนะครับ ที่จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้นะหลายคนนะครับ หลายเคสนะฮะเกิดขึ้นแล้วนะปิดฝา กระป๋องพักน้ำไม่สนิท ทำให้น้ำเนี่ยรั่ว leak หรือดันออกมาจากกระป๋องหม้อพักน้ำ นะในที่สุดรถก็ overheat แล้วก็เสียเงินหลายหมื่นหรือหลายแสน อันนี้เจอกันมาเยอะแล้ว นะครับ บางครั้งเราเปิดฝากระโปรงแล้วเราจะไปธุระ นะเราก็มาเปิดเช็คดู โดยการที่เรารีบร้อน หรือใครมาเรียกหรือด้วยด้วยเหตุต่างๆ อาจจะพลั้งเผลอ นะครับ ไม่ได้ปิดฝากระป๋องพักน้ำไว้นะเปิดเอาไว้แล้ววิ่งออกไปนะครับ ไม่เกินห้ากิโลหรือสิบกิโล ความร้อนจะขึ้น นะหากท่านไม่จอดรถอีก ความร้อนก็จะขึ้นสุดเลย นะครับ หรือที่เราเรียกว่า overheat นะก็คือความร้อนในเครื่องยนต์เนี่ยสูงจัดน้ำเดือด ทำให้น้ำได้ดันออกนะจากตัวเครื่อง นะก็คือน้ำแห้งนั่นเอง นะเป็นต้นเหตุทำให้สูบติดนะกระบอกสูบเป็นรอยแหวนลูกสูบ นะเสียหายเป็นเส้น นะหรือที่เราเรียกว่าลูกเบรกลูกสูบเบรกเกิดจาก เครื่อง overheat นะครับก็ฝาโก่งเสื้อบิดตามลำดับทำให้เราเสียเงินเนี่ย ในเครื่องเชียงกงเนี่ยตัวหนึ่งก็หลายแสน ในรถรุ่นใหม่ๆส่วนรถรุ่นเก่าๆก็สี่หมื่นขึ้นไป นะค่าแรงค่า อะไรที่ต้องเปลี่ยนนะต่างหาก เพราะนั้นนำพามาให้เสียเงินเยอะแยะมากมายนะจากเคสประสบการณ์ที่ผมเคยเจอ นะครับ เวลาท่านเปิดกระป๋องพักน้ำนะให้รีบดำเนินการเติมน้ำเลย และรีบปิดกลับเข้าไป กันลืม นะครับกันลืมนะเพราะว่าคนเราพลั้งเผลอได้นะอาจจะนะถูกเรียกไปใช้งานอย่างอื่น หรือ เรียกทำอย่างอื่น เพราะนั้น มนุษย์เราส่วนมากจะพลั้งเผลอแล้วก็ เมื่อรถ overheat แล้วมันไม่ทันแล้ว ทุกอย่างแก้ไขไม่ทันแล้วนะเสียเงินอย่างเดียวครับ นะหาเงินแล้วก็ต้องมาซื้อเครื่องใหม่ หรือบางคันก็ฝาโก่งอย่างเดียว ก็ไปให้ช่างเขาปาดฝาเจียฝา แล้วก็มา ซ่อมใช้ใหม่ สรุปว่ามันก็ไม่ทน เครื่องยนต์ก็ไม่เหนียว นะในครั้งต่อๆไปมันอาจจะเกิดความร้อนขึ้นอีกได้ต่อเนื่อง เพราะนั้นมันไม่อยู่ในสเปค standard ซะแล้วนะมันก็เหมือนเครื่องมันช้ำเพราะนั้นวิธีการนะฮะ นะ เติมน้ำรีบเช็คน้ำและรีบปิดนะครับ โดยมีเงื่อนไขแบบนี้ครับนะท่านไหนใช้ บี เอ็ม ที่มีกระป๋องพักน้ำแบบนี้ ที่ผมเอานำมาให้ดูเป็นตัวอย่าง นะท่านสังเกตดีๆว่า ในกระป๋องจะมีเขี้ยวพลาสติกอยู่เขี้ยวหนึ่ง นะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยครับเขี้ยวหนึ่ง นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลูกศรใช่ไหมฮะ ที่ชี้นะครับนะลูกศรเดี๋ยวผมทำทำสัญลักษณ์สีแดงให้นิดหนึ่งนะครับ ท่านจะได้เห็นชัดขึ้นนะฮะตรงนี้จะเป็นลูกศรนะฮะที่เราต้องหมุนฝาให้มันตรงกันนะบางทีนะ ไอ้ตรงลูกศรเนี้ยมันเป็นจุดดำๆมันไม่มีสีแบบนี้ที่ผมแต้มให้ดูเพราะนั้นคุณอาจจะบิดเกลียวไม่สุดก็ได้พลั้งเผลอนะเพราะฉะนั้นนะถ้าหากมีเมจิหรือสีอะไรก็แล้วแต่มา แต้มทำ สัญลักษณ์ไว้ก็ดีให้มันเห็นเด่นชัดนะเราจะได้ไม่ผิดพลาด นะครับนะทีเนี้ย ท่านเห็นแง่ตัวนี้ไหมเป็นแง่พลาสติกนี่คือแง่สุดล็อก ในกรณีที่ขันฝาสุดนะอันนี้คือแง่ตัวกระป๋อง ส่วน ตัวแง่ล็อกสุดของฝา กระป๋องน้ำก็คือเงี้ยงนี้มามันจะมีเงี้ยงเล็กๆอยู่ตรงนี้นะผมแต้มสีฟ้าให้ท่านเห็นว่าเด่นชัด นะท่านจะได้ดูได้ง่ายเห็นไหมมีเงี้ยงอยู่ เพราะฉะนั้น เวลาเราหมุนฝาเนี่ยหรือขันฝาเข้าไปเนี่ยนะบางทีมันตึงแล้วเราคิดว่ามันแน่นแล้ว นะโดยที่เราไม่ได้ไขล็อกสุดท้ายเนี่ยฮะอย่างเงี้ยเริ่มตึงแล้ว อ่ะผมเอาแค่นี้เห็นไหมฮะ เพราะนั้นมันยังเหลือช่องห่างอยู่เยอะเลย มันไม่สุด โอกาสที่น้ำจะลีกออกมามีสูงมากเพราะนั้นถ้าเราขันไปอีกอ่ะเริ่มตึงเริ่มแน่นมากแล้วอ่ะ นะ แน่นแล้วเนี่ย นะฮะแน่นแล้วเราคิดว่าสุดแล้ว มันก็มีระยะห่าง นะแต่ระยะห่างก็ต้องมีเท่านี้แหละครับเพียงแต่ว่าฝามันไม่สุดล็อกมัน นะท่านต้องดูให้ดีอันนี้ผมทำเครื่องหมายท่านเห็นเด่นชัดเลยว่าล็อกมันอยู่ที่สีฟ้าตรงนี้ ของกระป๋องพักน้ำ ส่วนฝาเนี่ย ก็คืออยู่ขีดนี้ ขีดเงี้ยงเพราะนั้นนะ เราจะต้องหมุนฝาเนี่ยมาให้ตรงกับ นะ สัญลักษณ์ของกระป๋องพักน้ำก็คือสุดเงี้ยงมันมันจะชนพอดีเนี่ย นะผมขันมานะฮะ เห็นไหมสุดแล้ว เห็นไหม สีมันตรงเงี้ยงพอดีเลย อันนี้คือสุดนะครับไปไหนไม่ได้แล้วแน่น นะกันความพลั้งเผลอ นะเพราะฉะนั้นบางคนก็ อ่าเขามีสัญลักษณ์อยู่แล้วนะ ที่ตัวฝากับตัวกระป๋องแต่เผอิญเนี่ยตัวฝามันเป็นดำแบบนี้ เห็นไหมฮะ ท่านก็จะเห็นเด่นมันไม่เด่นชัดอาจจะพลาดพลั้งได้นะหรือเผลอ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีเมจิก็ได้เหมือนกันนะก็คือว่าทำลูกศรไว้เลยหรือสัญลักษณ์ไว้เลยนะบนตัวลูกศรของมัน นะครับเวลาเรา ดูเปิดน้ำดูด้วยตัวเองเนี่ยเราจะได้ ไม่ต้องไปดู เงี่ยงข้างล่างหรือล็อกข้างล่างให้มันตรงแบบนี้ อาศัยดูที่ลูกศรแบบนี้เอาเลยเห็นไหมฮะมันจะตรงกันแบบนี้ นะถ้ามันไม่สุดมันก็อยู่ท่านี้ นะแต่รถท่านอาจจะไม่มีสัญลักษณ์สีแบบนี้เด่นชัด มันเป็นสีดำเลยท่านอาจจะพลาดนะมีคนพลาดตรงนี้เยอะมาก แล้วก็สไลด์มาหาผม นะฝาโก่งสมัยก่อนก็เยอะ นะในยุคนี้น้ำหายก็เยอะ หาปัญหาไม่เจอ นะครับก็คือตัวนี้เลยนะนะเป็นข้อมูลนะครับส่วนฝาด้านในครับยังมีเชิงลึกอยู่นิดนึง นะท่านต้องสังเกตว่าข้างในฝารุ่นนี้จะมีโอลิงอยู่สองชั้น นะครับนะแบบนี้ครับ นะ มีโอลิงชั้นนอกกับชั้นในนะอันเนี้ยตัวล็อกเสียหายแล้วฝาเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือโอลิงอยู่แค่ตัวเดียวตัวนี้ เห็นไหม นะตัวนี้ตัวเดียวนะ มันก็ไม่สมบูรณ์แสดงว่าฝาเสื่อมน้ำก็มีโอกาสลีกได้ เกิดจากฝากระป๋องพักน้ำนั่นเองนะฮะผมจะแงะมาให้ดู นะโอลิงก็จะเป็นสองชั้นนะตัวเท่านี้แหละครับเนี่ยตัวแบบนี้ นะมันจะใส่ทั้งล็อกในและล็อกนอกนะเพราะฉะนั้นฝาเนี่ยมันผุได้ พลาสติกมันกรอบ นะชิ้นส่วนมันก็หล่นลงไปในกระป๋องนี่แหละครับ ยางพวกนี้ก็หล่นลงไปในกระป๋องแต่เราไม่เห็นนะขณะเราใช้งานเพราะฉะนั้นถ้าท่านเปิดทุกวันนะก็หมั่นตรวจเช็คดูว่า ไอ้สองตัวเนี้ยนะฝาปิดกระป๋องพักน้ำเนี่ยหรือตัวเนี้ยมันจะมีวาล์ว นะเพื่อกักแรงดันด้วย นะครับเพราะนั้นสำคัญมากนะของแท้แพงมากหลายพัน นะมันมี จุดที่สำคัญอยู่ในฝากระป๋องพักน้ำเพราะนั้นถ้าเห็นโอลิงสองตัวยังคงสภาพอยู่ก็ ไม่มีปัญหาใช้ต่อได้แต่ถ้าโอลิงตัวนี้มันหายไปแล้วหรือมันแหว่งหรือปีกพลาสติกตัวนี้มันฉีกแตกไปแล้วควรรีบสั่งฝาเนี่ยทั้งตัวมาเปลี่ยนเลย นะไม่ต้องรอให้มันหลุดออกไปจากกัน นะเปลี่ยนชิงเปลี่ยนก่อนเลยนะครับปัญหาเรื่องน้ำหายก็จะไม่เกิดขึ้นหรือ ความร้อนที่เกิดขึ้นจากเครื่องยนต์เนี่ยสูงหรือ overheat เนี่ย ปัญหาที่มันร้ายแรงมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะนั้นเราก็จะไม่สูญเสียเงินไป นะครับเยอะแยะมากมายแค่การที่เราพลั้งเผลอ ปิดฝากระป๋องน้ำไม่สนิทหรือลืมปิดฝาเพราะนั้น ในสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะก็หวังเป็นความรู้ไปสาธารณะนะฮะก็ ช่วยในระดับหนึ่งให้พวกท่านเนี่ยเกิดความ ถูกคิดขึ้นมานะครับเหมือนมีคนมาเตือน นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทราบขั้นตอนมันแล้ว ก็สามารถเปิดได้ทุกวันละครับ อยากจะเปิดดูก็เปิดได้ น้ำพร่องน้ำหายยังไม่เข้าไปหาช่างจะเติมเองไปก่อนได้เพื่อประคองอาจจะรอเงินเงินไม่พร้อม อาจจะรถตอนนี้ยังไม่วิ่งทางไกลแค่รับลูกรับหลาน ก็ถูไถไปก่อน ก็ยังช่วยท่านได้ นะแต่ถ้าท่านเมื่อไหร่ท่านพร้อมเห็นสมควรถ้ามีอาการน้ำหายนะควรให้ช่างรีบตรวจสอบหาปัญหามันให้เจอ และทำการแก้ไขนะครับเพื่อความปลอดภัยของเครื่องยนต์แล้วก็เงินในกระเป๋าท่านเพราะนั้นนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในคลิปนี้นะกดติดตามนะ เดี๋ยวผมจะนำความรู้ดีๆมาบอกท่านอีกนะฮะก็ขอจบคลิปแบบนี้เท่านี้ก่อนครับผมช่างปื้นนะครับผมครับสวัสดีครับ